คุยหน่อยสิเรื่องโค้ชน่ะ
เราได้ยินเยอะมากนะโค้ชนะเดี๋ยวนี้ทุกคน
เคยได้ยินแต่โค้ชฟุตบอล
นี่ไงเมื่อก่อนเนี่ยจะนึกอะไรพอบอกโค้ชปั๊บอันนี้เป็นโค้ชทีมนั้นโค้ชทีมนี้ใช่ไหม
ฟุตบอล
ส่วนใหญ่ใช้กับกีฬา
ใช่
แต่วันนี้โค้ชมันอยู่ในที่ของอะไรฮะการอบรม
เอาด้วยแล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้มีเขาจะแสดงตัวบางคนเฮ้ยคนนี้มาโอ้นี่เขาเป็นโค้ช
หรือไม่เขาก็เรียกตัวเขาเองว่าเขาเป็นโค้ช
เดี๋ยวนี้เขาเรียกโดยตัวเขาเองเป็นโค้ช
เปิดสอนในสื่อนี่ใช่ไหมสื่อออนไลน์อ๋อ
บางทีเรานี่เราก็ไม่เคยได้ยินเขาเป็นโค้ชนั่นโค้ชนี่โค้ชการเงินโค้ชชีวิตเห็นไหมได้ยินไหม life coach
อ่าฮะ โค้ชชีวิต life coach โอ้โห
โอ้โหฟังแล้วมันยิ่งใหญ่มากเลยนะ life coach
แล้วแทบจะเอาตัวไม่รอดนะ
คือจะอธิบายฟังหน่อยเพราะว่าหลายคนก็จะสับสนว่ามันคืออะไร
แล้วชีวิตมันจำเป็นต้องอาศัยโค้ชหรืออาจารย์
อันนี้เดี๋ยวอย่างนี้ก่อนก็บอกงี้นะฮะ ในหลักการคนเราเนี่ยเขาว่าความสัมพันธ์เอางี้ก่อนคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาคนที่เป็นหัวหน้าเขาเนี่ยนะ
ค่ะ
ความสัมพันธ์กับผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยอย่างน้อยเขาบอกมันมี4มิติด้วยกัน
สี่มิติ
สี่เรื่องด้วยกันสี่ด้านด้วยกันหนึ่งคือคุณต้องทำหน้าที่เป็น
คือ
teacher เป็นผู้ teach
อ๋อคนที่เป็นผู้บังคับบัญชา head หรือ leader นี่แหละอ่ะโอเคหนึ่งละ
ถูกไหมฮะเป็น teacher คือผู้สอน
เป็น teacher ค่ะ
เพราะว่าบางทีคุณก็ต้องสอนเขาถูกไหมฮะเป็น teacher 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 จะไปเรื่อยๆเนี่ยนะอันที่สองคุณก็ทำหน้าที่เป็นโค้ชที่เรากำลังจะพูดเพราะโค้ชจริงๆในหลักการของการนั้นเขาเรียกว่าคนสอนงาน
ถูก อ๋อ เรากำลังจะพูดถึง คอยแนะนำ
คอยไกด์คอยอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็โค้ชเขาเพราะว่าคนทำงานต้องตัวเขา
อ๋อ ใช่คือผู้แนะนำ
ไม่ใช่เรา เพราะคนเป็นหัวหน้าจะมานั่งทำงานยังไงก็ต้อง
ไม่ได้
โค้ชคนอื่นเขาถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
พอตอนแรกสอนแล้วจากนั้นก็โค้ช
ค่ะ
คอยโค้ชเขาเองงี้งั้นควรจะเป็นยังไงนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตัวต่อมาก็คือก็เรียกว่าเป็น consult เป็นให้คำปรึกษา
ให้คำปรึกษาอ๋อโอเค
ตอนให้คำปรึกษาก็คือมาขอไฟเขียวสอบถามสารอะไรต่างเนี่ยนะ
ทุกสุขดิบปัญหามีไหมอะไรต่ออะไร
อย่างนี้ไปได้ไหมควรทำอย่างนี้ดีไหมบางอย่างเนี่ยเขาตัดสินใจแล้วล่ะแต่ว่ามาขอก็เรียกไฟเขียวหน่อย
อ่า ค่ะ เพื่อความมั่นใจ
ขอคำปรึกษาหน่อยใช่ไหมสมัยก่อนนี้ก็ขอคำปรึกษากับศิลานี
อาจารย์ อาใช่
ขอคำปรึกษากับหมอนพพร
ใช่โอ้อาจารย์อ่านประจำ
ก็อ่านประจำพวกนี้มันของคนเก่าแก่ถูกไหมฮะ
โอ้เหรอ
และอันที่สี่เขาเรียก
พี่เกิดไม่ทัน
mentor หรือบางคนอ่าน mentor ก็แล้ว mentor mentor แปลว่าพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงอ๋อผู้นำจะต้องมีสี่คุณสมบัติ คุณลักษณะนี้
ถูกไหมฮะลักษณะของความเป็นผู้นำเนี่ยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโค้ช
จะแค่สั่งการแล้วลงไปทำไม่ได้เหรอ
อ้าวมันอันนี้ก็สั่งเฉยๆแต่ว่าบางทีเราไม่โค้ชว่ามันไปไม่ได้อย่างที่เราต้องการ
โอ้โถ
ตัวอย่างเช่นเราพอพูดถึงโค้ชกีฬาเนี่ยเรานึกถึงอะไรทีมฟุตบอลทั้งหลายนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งนักฟุตบอล11ตำแหน่งแต่จริงๆพอรวมผู้เล่นสำรองรวมอะไรมันเป็น20คนอย่างน้อยถูกไหมฮะ21 22คน
โอ้โหลวนนะถ้าไม่มีใครมา
แล้วแต่ละคนเก่งๆนั้นเลยถูกไหมฮะ
ถูก
หรือว่าเก่งคนละแบบแล้วทำยังไงเราจะโค้ชให้แต่ละคนเล่นอะไรแล้วมันเข้ากันเป็นทีมได้
เข้ากันได้ดีและรู้ทันกันและรู้ทันกันก็รู้ทันแล้วเพื่อกันคนอื่น
และที่สำคัญคือโค้ชจะเป็นคนที่ปลดปล่อยศักยภาพความสามารถของแต่ละคนออกมา
อ๋อเหรอ
อ้าวใช่สิฮะ
เอาถูกกักไว้ได้ยังไง
นักฟุตบอลเบอร์ 1เบอร์2บางคนเนี่ยโหค่าตัวแพง
อ่ะฮะ
แต่ถ้าโค้ชไม่ดีเขาก็ไม่อยากเล่นเหมือนกัน หรือเล่นแล้วมันไม่แสดงผลงานออกมาถูกไหมครับ
ไม่เต็มที่ออกมาเพราะฉะนั้นคุณออกมาทางนี้ต้องอย่างนี้โค้ชได้
อย่างนี้เป็นต้นถูกไหมฮะเพราะเอาจริงๆเนี่ยโค้ชเล่นฟุตบอลสู้ผู้เล่นเราได้ไม่ได้หรอกณเวลานี้ถูกไหมฮะ
เออ ใช่แต่มุมมองที่โค้ชเขาเห็นเนี่ยเออมันกว้างมันลึก
ถูกไหมฮะ แล้วบางที่เนี่ยพอเปลี่ยนโค้ชทีมฟุตบอลก็เก่งขึ้นเลยนะ
ใช่ใช่ใช่มีปัญหาเรื่องโค้ชเนี่ยนะแล้วก็ต้องเปลี่ยนต้องซื้อตัว
ใช่ไหม
โค้ชต่างประเทศมาโค้ชเรา
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นโค้ชมันก็มีผลอันนั้นเขาเรียกว่าในวงการกีฬาเราต้องใช้โค้ชหมดบางทีเราจะพบว่านักกีฬาไทยบางคนไม่สู่ระดับสูงสุดเพราะว่า
ติดที่โค้ช
ถูกไหมบางคนก็ยังติดอยู่กับคนเอาพ่อเอาแม่มาเป็นโค้ชอยู่เอาคนของเราเนี่ยไม่กล้าใช้มืออาชีพถูกไหมฮะ
เออ อ๋อสำคัญอย่างนี้เองงั้นเบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาทีมเดอะทั้งหลายทีมแชมป์ทั้งหลายนี่
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะ มันต้องมีโค้ชดี
มันต้องอยู่ที่โค้ชด้วยใช่ไหมโอ้
ถูกต้องสำคัญมาก
โอ้โอ้โอ้
แต่ทีนี้มาถึงตรงจุดนี้เขาเรียกว่า life coach หรือโค้ชเพื่อชีวิต
life coach
ทีนี้บางคนบอกอ้าวถ้ามองภาพอย่างนี้ปั๊บเนี่ย life coach ก็แสดงว่าต้องคนผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะมาก
แน่นอนไม่งั้นคุณจะมาแนะนำคนอื่นได้
มันถึงจะเป็นโค้ชคนอื่นได้เหมือนนักกีฬาก็ต้องใช้โค้ชที่ต้องมีประสบการณ์ของกีฬามาเยอะถูกไหมครับ
ค่ะ และมีความรู้รอบ
ปรากฏว่าเราจะพบว่าโลกวันนี้ life coach ไม่ได้เป็นอย่างที่เราพูด
เหรอ
อ้าวไม่ใช่ว่า life coach อายุ 80 90 ไม่ใช่
อ้าว เมืองนอกพี่เห็นอย่างนั้นนะ
ก็เมื่อก่อนเมืองนอกนั่นมันถูกสอนมาเดี๋ยวนี้เราเห็นไหมฮะ life coach บางทีอายุ20กว่าเอง30เอง
อือฮึ
แล้วเขาประกาศตัวเขาเองเป็น life coach แล้ว
ก็งั้นถูกเก็บไปด้วยตัวเองก็หลายคนนะ
ซึ่งก็เป็นอีกมุมหนึ่งเพราะว่าอย่างนี้โค้ชเพื่อชีวิตเนี่ยคือเป็นชีวิตที่ไปข้างหน้า ไม่ใช่โค้ชเรื่องข้างหลังถูกไหมครับ
เออ อ๋อค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นโค้ชข้างหน้าก็คือต้องการก็เรียกว่าปลดปล่อยศักยภาพปลดปล่อยความสามารถให้คำแนะนำให้เราเนี่ยเดินไปข้างหน้า
ใช่ใช่ เดินไปข้างหน้าทะลุเป้าหมายให้ได้
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้ประสบการณ์ข้างหน้าไม่มีใครมีหรอก
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ประสบการณ์ข้างหน้ามันจะมีได้ไงอ่ะ
แต่ด้วย วิสัยทัศน์ของโค้ชเขามองเห็นว่าคนนี้มีศักยภาพที่จะไปได้
ถูกต้องเขาจะพูดถึงอะไรจุดอะไรเนี่ยเขาว่าท้อเขาว่าอะไรก็แล้วแต่เราต้องไม่มีเราต้องลบมันไปสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ไม่มีมันมีแต่คำเขียนไว้ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด
นี่เขาโค้ชอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นลักษณะอย่างนี้ถูกไหมฮะ
อ๋อค่ะ
คือปลุกให้มันเกิดลักษณะนี้ขึ้นมาถูกไหมฮะ
พลังบวกและการสู้หรือแรงจูงใจอ๋อ
เพราะฉะนั้นโค้ชนี่คือคนที่ปลดปล่อยศักยภาพความสามารถของคนถูกไหมครับ
อย่างนั้นเหรอ
เอาใช่สิฮะแต่ขณะเดียวกันที่เราพูดถึงเรื่องโค้ชก็เพราะว่าโค้ชเองก็ต้องมีจริยธรรมต้องมีคุณธรรม
เพราะโค้ชหลายคนไปไม่รอด
มันไม่ใช่ไปไม่รอด
ติดกับดักตัวเอง
ไปหาประโยชน์กับตัวเอง
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
ไม่มีจริยธรรม
ถูกไหมฮะเพราะบางทีเนี่ยเขาเรียกว่าไปอะไรนะไปหาประโยชน์โค้ชไปเพื่อเข้าทางของตัวเองถูกไหมครับ
ในวิชาชีพนี่เอง จากการเป็นโค้ช แล้วเพื่อคนเข้ามาจ่ายเงินให้คุณ โอ้ตายแมงเม่าทั้งหลาย
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่เราจะต้องดู เราก็จะได้ยินในเรื่องของปัญหาของโค้ชที่ไปอะไรเงินผิดระบบไปอะไรต่างเพราะบางทีนี่คนเราพอเวลาน่าเชื่อมากๆมันก็ทำอะไรเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าบางคนมีความศรัทธาในโค้ชไงฮะ
คือหลงหัวทิ่มหัวตำไปเฉยๆเลยควักเท่าไหร่ก็ควักได้
นั่นแหละ ถูกไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่มันน่าเป็นห่วงเพราะนั้นโค้ชก็ต้องเต็มไปด้วยจริยธรรมเต็มไปด้วยคุณธรรม
หลายพัน นั่นนะสิพี่ว่าต้องอยู่บนเขาเรียกว่าพื้นฐานอันนี้เลยนะเนี่ยต้องยึดอันนี้เป็นพื้นฐานเลยจริยธรรมในวิชาชีพ
ถูกไหม แล้วอะไรรู้ไหมพี่แอ้ หลายคนมีปัญหาในชีวิตธรรมดาคิดอะไรไม่ออกเราควรจะหาจิตแพทย์
เพราะ ใช่ค่ะ
แต่หลายคนไปคิดลบกับจิตแพทย์เพราะว่าเวลาเราไปหาจิตแพทย์ก็จะหาว่าเราเป็นโรคจิต
หรือเป็นคนบ้า
แต่ถ้าเราไปฟังโค้ชรู้สึกมันเท่
อ๋อ
โค้ชชีวิตรู้สึกมันเท่เพราะนั้นโค้ชก็จะเข้ามาตรงช่องว่างนี้
อาปาโถ อารมณ์เดียวกันเลย
ถูกไหมฮะรู้สึกมันเท่
ค่ะ นี่มีประสบการณ์มากๆมาเล่าสู่กันฟังหน่อย
มันก็นี่มาเล่าให้ฟังทีนี้มันเรื่องมาอย่างนี้เขาบอกอาการของเรามันก็ต้องมีเขาเรียกว่าต้องอ่านอาการตัวเองเป็น
ค่ะ
ภาวะโควิดอย่างนี้มันก็มีคำถามบอกว่านะฮะ อาการของคนที่ติดโควิดเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนอาการของคนที่เป็นไข้
อืม
ใช่ไหมลักษณะของคนที่เป็นไข้โดยไม่ยิ่งไข้หวัดใหญ่เหมือนไข้หวัดเลยนะนี่คือคนติดโควิด
อืม เหมือนไข้หวัด
แต่อาการของคนที่ไม่ติดโควิดจะมีอาการเหมือนกับคนที่เป็นโรคประสาทถูกไหมครับ
เอ้าหนักเข้าไปอีก
เพราะกลัวว่าจะติดโควิดถูกไหมครับ
อ๋อกลัวคิดไปเองกังวลวิตก
ถูกไหม ขณะนี้เป็นทั้งคู่เป็นทั้งคนที่ติดโควิดคือมีอาการเหมือนไข้หวัดใหญ่และคนที่ไปติดโควิดกูกำลังประสาทกินแล้วนะไม่รู้ไปเจออะไรกันบ้างในวันนี้นะ
กังวล
กังวล อันนี้คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงไม่รู้ใครไหนโค้ชคนไหนจะช่วยเราได้บ้าง
เออจ้ะเอา นี่สิสิ่งที่พี่พูดไม่ออกเลยเพราะว่าไปไปมามาก็ติดกับโค้ช ติดกับตัวเองติดกับวิธีคิดของตัวเองก็อยากจะบอกตรงนี้เลยเตือนเลย คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าใช่ไหม
ครับ
คนจะสวยสวยวาจาใช่ตาหวาน คนจะแก่
แก่ความรู้
แก่ความรู้ใช่อยู่นาน จึงต้องการการฝึกฝนด้วยตนเองค่ะ ไม่ต้องอาศัยโค้ชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ